I don't want to be, when I tell him I don't want to leave the room. And when that general over there from Thailand, he thinks he's a tough guy. He's about to find out who's the real boss around here.
តើមានជាចេញយកអត់មានឈ្មោះដឹង
That these children are going to harm them. No, they're not. What they are doing is they're harassing and they're taking away their freedoms to play freely.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD คลิปที่เราได้ดูไปเมื่อกี้ก็คือบัก Michael นะครับบัก Michael คือไผมันก็คือไข่ข้างซ้ายหรือไข่ข้างขวา <laughs> ให้พี่น้องเลือกเอานะครับหรือว่าจะอยู่ซ้ายหรือขวาทำไมจ่าถึงพูดแบบนั้นเลยครับ คือแบบนี้ครับไม่มีทางการเจ้าหน้าที่อเมริกาท่านไหนทำนิสัยสันดานแบบนี้ครับโดยเฉพาะในการที่ว่ายื่นเข้าไปแล้วก็ไปแจกเงินด้วยแต่ดูวิธีการดิ เรียกเหมือนเรียกหมาไหมสันดานมันก็ชั่วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมอย่าไปพี่น้องอย่าไปให้ค่าทำไมจ่าถึงมาทำคลิปนี้ล่ะครับก็ว่ามีพี่น้องหลายคนหลังไมค์มาโอ้ยจ่าอย่างนี้อย่างนี้ทางการเขาส่งมาอย่างนู้นอย่างนี้ไหมไม่มีครับไม่มีทางการไม่มี ทางการไม่มีส่งคนไร้ประสิทธิภาพเหมือนมันแบบนี้มาหรอกครับเพราะว่า คือถ้าเรามาเนี่ยเราก็มาคือเก็บข้อมูลครับเขาอเมริกาเขาจะระวังในการที่ แสดงตัวตน คือถ้าเขาแบบ จะเอียงก็เอียง ก็จะเป็นอย่างกับถ้าเราจะเห็นในทรัมป์ในเวอร์ชันของทรัมป์เลยถ้าเขาจะพูดก็พูดแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ของข้าราชการของอเมริกาส่งมาจะไม่มีทำมาพูดเบ่งว่าโอ้ยไม่นายพลไทยมึงจะรู้บ้างว่าใครมึงใครเป็น big boss เนี่ยทำมาเป็นพูดกลางนะครับก็คือสันดานโดยบริบทในการสื่อสารของเขาก็คือเหี้ยแล้วแหละครับก็คือการสร้างภาพละครการแสดงของเขมร ดึงบักเขมรนี่มาจริงๆแล้วก็ไม่มีอำนาจไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับมีแต่ลมปากเปล่ามีขี้ฟันแล้วก็มีปากกลิ่นปากเหม็นๆออกมาก็แค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ตื่นตระหนกแล้วก็โอ๊ยจ่าแล้วไอ้นี่เป็นใครผมไม่ให้ค่า เสียเวลาเปล่าๆครับพี่น้องชาวไทยก็ไม่ต้องไปทำข่าวมันหรอกครับนะไอ้คนนี้ พูดได้เลยว่าไม่มีอะไรย้อนแย้งไม่มีศักยภาพอะไรทั้งนั้นครับมีแต่การสร้างการทำการข่าวแล้วก็เล่าไปอย่างเดียวเพราะว่าอเมริกาเขาก็ไม่ได้โง่หรอกครับเขาก็รู้แหละว่าอะไรผิดอะไรถูก แต่ไอ้คนนี้ก็พูดซะเกินไปแล้วผมรู้ได้เลยและฟันธงได้เลยว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของอเมริกาที่ถูกส่งมาเพราะว่า เราไม่มีเงินไปแจกเด็กแบบนั้นนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นจะสูงขนาดไหนคุณไม่มา แต่ดูแล้วจากเข้าไปดูศึกษาเข้าไปว่าไอ้ประวัติคนนี้มายังไงก็สรุปแล้วเมียเป็นน่าจะเป็นเขมรนะครับ เมียเป็นเขมร เราจะเห็นได้ว่าเยียบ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 มันก็พูดได้คำสองคำที่เป็นเขมรอยู่ แล้วกกมือเหมือนเรียกหมาไหม ฮะจิตใจลึกๆสันดานมันก็เป็นไงเหมือนมันมานี่มานี่มานี่อะไรเงี้ยเหมือนเรียกเขาเหมือนเรียกคนพี่น้องชาวเขมรเหมือนหมาผมว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอย่างที่จ่าเข้าใจภรรยาเป็นเขมรเขาก็ออกมาแสดงปกป้องคู่สมรสเขานั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ออกมาในนามของ อเมริกา หรือในนามของเจ้าหน้าที่รัฐอเมริกา เพราะเจ้าหน้าที่รัฐอเมริกาไม่มีใครมานั่งแจกเอาตังแบงค์เขมรแล้วแจกให้ใบสองใบไม่มี <laughs> เขาไม่มีทำกันอย่างนี้ ถ้าเขาจะมีเนี่ยในเมื่อก่อนเนี่ยเรามีเงินนะครับ แต่ว่าเราซื้อแลกเปลี่ยนกับข้อมูล อย่างเช่น เราตามล่าบินลาเดนอยู่เราก็จะมีเงินที่อยู่ ในกระเป๋าเซฟของเราของทหารนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องซื้อใจ ผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นจะมีเงินใช้ซื้อข้อมูล ซื้อต่างๆ นานานะครับ ที่แต่เราก็ต้องเขียนอย่างนี้ แต่ว่ามาจกตังจากกระเป๋าตัวเองแล้วก็ให้ไม่นี่ก็คือเราเห็นได้เลยว่ามันเตรียมพล็อตขึ้นมา เตรียมสร้างภาพขึ้นมา แล้วเวลาถ้าเป็นตัวแทนของอเมริกา มันไม่มีบัก Michael มาเดินคนเดียวหรอฮะ แล้วบักนี่เป็นไผ่อะ เป็นไผ่อะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมาเขาก็เป็นทีมเขาจะมี aide เขาจะมี เสมียนเขาจะมีอะไรคนที่เขียนบันทึกต่างๆ ตามเข้าไป เพราะฉะนั้นไอเนี่ย เป็นไข่ข้างซ้ายหรือไข่ข้างขวาก็แค่นั้นแหละครับ ไม่ได้มีความหมายอะไรที่จะต้องมีผลกระทบกับประเทศไทย แล้วก็แต่อย่างที่ผมบอกการข่าวแบบนี้มันอันตราย การข่าวและข้อมูลแบบนี้มันไม่มีภาพดีต่อประเทศไทย นะครับ และจ่าถ้าจ่าจำไม่ผิดก็ได้มีเจ้าหน้าที่ไทย deny โดยการที่โทรไปถาม ถือว่าเรื่องนี้เขาทำได้ดีนะครับที่ไปแต่ก็ต้อง make sure เราประกาศและ discredit บัก Michael วินาทีนั้น เพื่อให้ชาวโลกรู้ว่าสิ่งที่มันพูดไปก็คือเข้าข้าง แล้วก็เอ็นเอียงไม่ได้เป็นที่มูลจริง อันนี้คือเจ้าหน้าที่ไทยก็ทำได้ดีตรงที่ verify ว่าอันเนี้ยไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่จากอเมริกา ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ จาก White House หรือต่างๆที่เขาส่งมานะครับ ก็คือต้องพูดในมุมนั้นนะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ต้องสื่อสารกับชาวโลกว่าสิ่งที่ไอ้บัก Michael มันพูดเนี่ย ไม่มีมูลนะครับ ไม่มีมูล แต่อย่างไรก็แล้วแต่ จ่าเขาบอกเลยว่าข่าวแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ มุกตื้นๆแบบนี้มันไม่มีวันหมด ครั้งแรก คนไม่เชื่อหรอกแต่พูดซ้ำซ้ำซ้ำแล้วเราไม่รู้ว่าข้อมูลเหล่านี้หรือสื่อเหล่านี้มาจากไหนจับ ต้นทางไม่ได้ปลายทางไม่ได้ สุดท้ายคนก็อาจจะคล้อยตามได้อันนี้ก็คือสิ่งที่น่ากลัวในการที่ให้ข้อมูลฟลัดข้อมูลแบบนี้จนคนคิดว่าเออว่ะ ถูกของเขมรมันว่ะเออถูกว่ะเขมรถูกกระทำว่ะเพราะฉะนั้นต้องระวังครับ ครับพี่น้องครับอย่าตื่นตระหนกนะครับบัก Michael ไม่มีความหมายครับไม่มีความหมายไม่มีอะไรที่ ไม่ได้มาจากทางการนะครับและทางการเขาไม่ทำนิสัยสันดานกับบริบทในคำพูดของที่มันพูดแบบนี้นะครับ มาพูดใหญ่พูดโต มันอะคงหลอกเขมรได้นะครับแต่หลอกคนไทยอะไม่ได้หรอกนะครับ โอเคครับยังไงวันนี้จ่าก็ขอฝากเพียงเท่านี้ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านครับที่กดติดตามครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบายครับผม